อันนี้กล้วยหยังครับพี่น้อง กล้วยไข่แม่นบ่หือ แม่นบ่ พี่น้องทายเบิ่งดู กล้วยหยังครับนี่ ผมว่าน่าสิเป็นกล้วยไข่นะครับ บ่แม่นเล็บมือนางดอกครับ กล้วยไข่เนาะ เพราะมันป้อมๆ มันน่ะ เล็บมือนางมันสิเรียวยาวครับ เล็บมือนางมันน่าสิอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยต้นมันน่าสิเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ ใบมันเรียวๆ ยาวๆ โจดโหลดนี่นะครับ อันนี้น่าสิเป็นเล็บมือนางครับ ยังบ่ถอดครับ ยังบ่ทันออกครับ เล็บมือนาง ยังอยู่เลย อุ้ย ออกแล้วครับพี่น้อง นี่ ผมแค่ก็เห็นพร้อมพี่น้องนี่แหละครับ เอ้า นี่ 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 อันนี้จะค่อยแม่นเล็บมือนางครับพี่น้อง อู้ ออกแล้ว ออกแล้ว นั่น เป็นไดครับพี่น้อง โอ้ย ชื่นชม ชื่นชม โอ้ย น่ารักจังเลย โอ้ โอ้ ให้หอมเนี่ย ให้หอมเนี่ย เอ้ย <laughs> ออกแล้วครับพี่น้อง ออกทุกเครือทุกหวีแล้วครับ เดี๋ยวสิเอาปลีเพิ่นออกนะครับ นี่น่าสิสุดแล้วครับ นี่ โอเคครับพี่น้องครับ โอ้ โชคดีเนาะ ผมก็มาเห็นพร้อมกันกับพี่น้องเลยนะ โอเคครับผม นั่นนะ คุปลา มา อีกจักหน่อยมาเบิ่งปลาก่อน ปลาอีหลีแหละครับพี่น้อง บ่แม่นอีเล่น นี่สองโตนี่นอนอ่องมองอยู่ในคุนี่ ปลาดุกสองโตครับ นี่ นั่น นี่ปลาดุกสองโตครับพี่น้อง นะ ตัวบักใหญ่เหรอครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ เนี่ย ใส่เบ็ดครับ ติดเบ็ด ผมเอาเบ็ดมาไว้ในสวนนำ นี่ข้อง อันนี้เบ็ดครับนี่ เฮ้ย ว่ามันติดแล้วบ่ คือสีหนักๆ เฮ้ย คือว่ามันไปเกี่ยวอีหยังบ่ โอ้ย โอ้ย เกี่ยวแล้วครับพี่น้อง นี่ เกี่ยวแล้วนี่ เรียบร้อยเบ็ดครับ บ่ได้แล้ว บาดนี้ขาดถิ่มละเบ็ด โอ้ เห็นแต่เชือกมาคล้องตะปูอันนี้ไว้ อ้าว เดี๋ยวสิได้กู้เบ็ดแล้วครับพี่น้อง สงสัยสิได้สองโตแค่นี้ละ โอ้ย ขี้กระเดือนก็ขุดยากๆ ฝนมันเซาตกแล้ว ขี้กระเดือนขุดยากเด้นี่ มันแห้ง มันแล้งครับ เนาะ โอเคครับ โอเคครับ